สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไขใสสะอาดผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส เอาละครับท่านผู้ชมครับจบไปหนึ่งเมนูแล้วเป็นข้าวซอยวีแกนครับนี่เป็นเมนูที่สองครับเป็นพระรามลงสงครับพระรามลงสงเนี่ยมีหลายหลายทฤษฎีที่เขาบอกกันนะครับว่าเราทำอันนั่นใส่อันนี้เรียกเป็นอันนี้นะครับอย่างเช่นวันนี้เราจะทำพระรามลงสงซึ่งได้ยินชื่อกันมานานแล้วล่ะครับทำด้วยพริกพะแนงนะครับคู่กับกะทิใส่หมูแล้วก็มีผักบุ้งลวกใส่ลงไปครับแล้วก็ผมใส่ถั่วลงไปด้วยนะครับท็อปบนด้วยน้ำพริกเผาอย่างนี้นะครับใครก็ตามที่เสิร์ฟด้วยข้าวก็คือพระรามลงสงนะครับเสิร์ฟกับเส้นหมี่ก็บอกว่าเป็นพระลักษณ์ถ้าไม่ใช้ข้าวไม่ใช้เส้นใช้ผักบุ้งอย่างเดียว ก็เรียกเป็นสีดาเอาอย่างนี้ผมทำพระรามลงสงวันนี้แต่อย่างอื่นท่านผู้ชมก็เรียกกันไปตามความต้องการเลยนะครับเอาเป็นว่าเราเริ่มจากการมีหัวกะทิก่อน ผมผัด กรองหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับต้มสุกแล้ว พระรามลงสงไม่ใช่เป็นแกงที่น้ำเหมือนแกงเผ็ดนะครับจะออกเป็นพะแนงพะแนงหน่อยเพราะว่าเขาจะข้นๆหน่อยครับ ได้แล้วผมเปิดไฟ แล้วเดี๋ยวอีกหม้อหนึ่งที่เตรียมไว้เราจะเปิดไฟให้น้ำเดือดรอลวกเส้นถ้าใครชอบเส้นนะครับและถ้าเราก็จะลวกผักบุ้งด้วยเอาละครับ รอในระหว่างที่รอเรามาดูผักบุ้งครับ ผักบุ้งก็นี่เราใช้ก้านเป็นส่วนใหญ่ใบก็จะน้อยหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำผักบุ้งของพระรามลงสงเราก็รูดใบล่างๆออกเยอะหน่อยครับ ใช้ผักบุ้งจีนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จริงๆประวัติก็บอกว่าเป็นคนจีนที่ทำพระรามลงสงเนี่ยนะครับ เป็นคนจีนเพราะผักบุ้งเนี่ยผัดไฟแดงบ้านเราผักบุ้งจีนเนี่ยก็มากับคนจีนเนี่ยแหละครับเป็นผัดไฟแดง โอเคเอาละครับ เดือดแล้วผมใส่พริกแกงนะครับอย่างที่บอกครับผมใช้พริกแกงพะแนง ก็ผสม พริกแกงกับหัวกะทิที่เราใส่ลงไปในหม้อเนี่ยแหละครับสำหรับผัด ก็พยายาม ผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ พริกกับกะทิ ทีนี้ก็ปล่อยให้เขาเดือดอย่างนี้ไปก่อน ผักของเราครับเตรียมเอาไว้ยอดเนี่ยอยากจะทำอย่างนี้ท่านผู้ชมครับยอดบนสุดเราตัดอย่างนี้เลย แล้วก็ตัดเป็นท่อนอย่างนี้ครับสำหรับยอดสวยๆส่วนโคนเนี่ย เว้นระยะอย่างนี้พอครับ พอคำที่เรา เคี้ยวแล้ว ไม่ติดคออย่างนี้นี่ ครับแล้วเดี๋ยวเราลวกกันครับ เนื้อหมูผมใช้สันนอกนะครับ อยากจะผัดพริกแกงกับหัวกะทิก่อนครับท่านผู้ชมครับน้ำเปิดรอไว้ก่อน หมูครับท่านผู้ชมครับเอ็นตรงนี้หน่อย ออกหน่อยครับ อืมโอ้โห ตรงนี้จะเหนียวหน่อยครับ หมูเนี่ยไม่อยากสุกนานนะครับอยากจะสุกแป๊บเดียวในแกงของเราเพราะฉะนั้นผมจะหั่นแบบบางๆหน่อย นี่ครับ โอเคผมเติม หางกะทินิดนึง ให้เขาแตกมันเติมหางนิดนึงครับ หมูของเราครับ เอาละได้จานหนึ่งแล้ว ทีนี้มาดูแกงของเราครับหมูเสร็จผักเสร็จเรียบร้อยเหลือถั่วเดี๋ยวเราตำนิดนึงครับ ถั่วลิสงครับ ถั่วลิสงบุบครับ บุบหยาบนะครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องละเอียดมากเอาละ พักไว้ กะทิกับพริกแกงผัดด้วยกันนี่หอมจริงๆเลย พริกแกงเรา เริ่มแตกมันแล้วผมก็จะปรุงแล้วนะครับขอน้ำปลาหน่อย อืม แล้วก็น้ำตาลครับนี่แตกมันอย่างนี้หอม ผสมเข้าด้วยกันครับ น้ำตาลละลายแกงเราเดือดเดี๋ยวผมชิมรอบหนึ่งครับ น้ำตาลอีกนิดนึงครับ เรียบร้อย ผมใส่หมูลงไปเลยครับอย่างที่บอกครับหมูเราไม่ได้ให้เขาสุกนานอยู่ใน หม้อเท่าไหร่เพราะว่าผมใส่เป็นแผ่นๆที่หั่นบางๆครับ นี่เลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะลวกเส้นนี่เขาก็บอกว่าเป็นเป็นพลักนี่มาดูหน่อยครับ ลวกเส้นมีที่แช่น้ำเอาไว้ครับ ลวกซะหน่อยให้นุ่มหน่อย เอาละครับนี่ เส้นผมกองมาเรียบร้อยอย่างนี้จากนั้นเสร็จแล้วผมมีผักบุ้งครับผักบุ้งผมลวกโคนก่อนนี่ ผักบุ้งผมเตรียมเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลวกในน้ำเดือดของเราแต่ท่านผู้ชมครับเวลาเราลวกผักเนี่ยที่ผมลวกเส้นก่อนในน้ำเพราะว่าเส้นมันจะไม่ดำนะครับแต่ว่าผักบุ้งเวลาเราลวกแล้วเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำได้ง่ายกว่าก็ คือใครเก่งเนี่ยก็จะลวกผักแบบ แบบที่ พอดีแล้วเขียวตลอดอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นได้เลยแต่ผมกลัวว่าพอลวกแล้วลวก เร็วเกินไปผักบุ้งดำจะไม่สวยครับส่วนอันนี้ท่านผู้ชมครับผมเติมถั่วลงไปนะครับถั่วคั่วของเราครับถั่วลิสงคั่วลงไปในพระรามลงสรงของเราครับนี่ เรียบร้อยผมปิดไฟแล้วครับ แล้วเราก็ได้ หมูที่ใส่เป็นพระรามลงสรงของเราครับนี่ ฉุยเลยครับ นี่ ส่วนผักครับอย่างที่บอกครับผมใส่โคนไปก่อน อย่างที่เห็นว่าท่านผู้ชมครับเราจะ ไม่ต้องวอลลี่กับผักว่ามันจะดำก่อนนะครับอันนี้รอได้สบายมากครับ แล้วก็ยอดครับ โคนมาแล้วครับ เหลือยอดแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมียอดครับอันนี้เราจะแยกตรงโคนไว้ก่อน ยอดเราเดือดเรียบร้อยครับ นี่เลยครับ ยอดอยู่ตรงนี้ครับโคนอยู่ที่นี่ เพิ่มน้ำแกงนิดหน่อยครับน้ำพริกเผาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับให้เขาผสมกันแล้วก็เพิ่มรสชาติมากขึ้นนี่เลยครับตัวเป็นพระรามลงสรงครับแต่บางคนบอกว่าทานกับเส้นหมี่เรียกว่าพระลักษณ์ยังไงก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวมาชิมกันครับพระรามลงสรงครับ เราต้องชิมหน่อยครับ ผมมีนี่หมูเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงมีน้ำฉ่ำๆหน่อยครับหมูผักบุ้งครับไปด้วยกันได้ มัน กะทิอยู่แล้วนะครับหอมน้ำพริกเผาความเค็มเนี่ยไม่ถึงกับต้องเค็มหนักนะครับเพราะว่ามีความหวานจากกะทิแล้วหวานจากน้ำตาลเมื่อกี้นิดหน่อยความมันของถั่วลิสงท่านผู้ชมครับไปคู่กับความกรอบของผักบุ้งเพิ่มเติมด้วยความหอมของน้ำพริกเผาไปด้วยกันได้ลงตัวทีเดียวท่านผู้ชมครับแต่อยากจะให้ท่านผู้ชมดูว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ข้าวอย่างที่บอกครับก็เป็นพระรามลงสรงนะครับทานคู่กับข้าว แล้วก็เส้นหมี่ก็ว่ากันไปครับถ้าชอบผักบุ้งอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับบางร้านก็ขายแต่ผักบุ้งอย่างเดียวครับเป็นแหนมกับข้าวไปส่วนพระรามลงสงกับพะแนงเนี่ยก้ำกึ่งกันมากนะครับเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าพระรามลงสงเนี่ยไม่ได้ใส่ผงพะแนงหรือผงเขาเรียกสไปซ์เพิ่มมากเท่านั้นเองเป็นกลางๆกลิ่นหอมๆเฉยๆนะครับไม่ใช่ต้องหนักสไปซ์เท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีใบมะกรูดที่ต้องใส่ลงไปแบบยี่หร่าหนักๆอย่างนี้นะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับพระรามลงสงครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับติดต่อกันทาง Facebook ครับยอดเชฟไทยอยากจะให้ยอดเชฟไทยปรุงอะไรให้ดูบอกกันมาเลยครับสื่อสารกันเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับกับรายการยอดเชฟไทยสวัสดีครับ